ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ อุดรธานีนะคะได้ทำพิธีวางศิลาฤกษ์สร้างหอพระประจำชุมชนค่ายประจักษ์ศิลปาคมเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ ที่ค่ายประจักษ์ศิลปาคมมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ อุดรธานีพลตรีสิทธิจันทร์สมบูรณ์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ เป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์หอพระประดิษฐานพระพุทธรูปหินเขียวจากแม่น้ำโขงซึ่งมีลักษณะสีเขียวคล้ายหยกมีความกว้างประมาณ สิบเก้า นิ้ว สูงประมาณ ยี่สิบสี่ นิ้ว แต่ขณะนี้ยังไม่ได้ตั้งชื่อขององค์พระพุทธรูปเพื่อใช้ในพิธีทางศาสนาและเพื่อความเป็นสิริมงคลเป็นที่เคารพสักการะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของกำลังพลรวมถึงชาวชุมชนประจำค่ายประจักษ์ศิลปาคมทั้ง สี่ ชุมชน พิธีวางศิลาฤกษ์หอพระในครั้งนี้นะคะได้นิมนต์พระอาจารย์ประมวลศักดิ์ฐานธรรมโมจากสำนักสงฆ์ดำรงธรรมค่ายศรีสองรักตำบลนาอ้ออำเภอเมืองจังหวัดเลยมาประกอบพิธีและคาดว่าหอพระพร้อมพระพุทธรูปหินเขียวจากแม่น้ำโขงจะแล้วเสร็จประมาณปลายเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้ค่ะ
มิสรณังกัจฉามิ
ตติยัมปิสังพันเต
ปา